ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรดจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรดจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ สิบเอ็ด นิสิตใหม่ เสียงคนวิ่งตึงตังลงมาจากบันได ทำให้ผู้ที่นั่งดูข่าวเช้าทางโทรทัศน์ต้องเงยหน้าขึ้นมอง จึงเห็นบุตรสาวยืนยิ้มร่าอยู่ตรงหน้า น้องอายดูเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่ คนพูดกางแขนหมุนตัวหนึ่งรอบให้บิดามารดาได้เห็นตนในชุดนิสิตวันแรก รวิชาอยู่ในชุดกระโปรงอัดจีบรอบตัวยาวเสมอเข่า เสื้อนักศึกษาขนาดพอดีตัวไม่หลวมโคร่งและไม่รัดรูปจนเกินไป สวมถุงเท้าสีขาวสำหรับใส่กับคัชชูสีขาว เพื่อบ่งบอกสถานะของการเป็นน้องใหม่ เป็นการแต่งกายที่ถูกระเบียบทุกอย่างสำหรับวันรายงานตัวการเข้าเป็นนิสิตใหม่ของมหาวิทยาลัย มีชื่ออันดับต้นๆของประเทศ ดูดีที่สุดเลยลูก อาทิตย์มองบุตรสาวด้วยความภาคภูมิใจ รวิชาไม่เคยทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาให้พ่อกับแม่ต้องปวดหัวหรือหนักใจเลยสักครั้ง ตรงกันข้าม เจ้าตัวกลับนำแต่ความชื่นชมยินดีมาให้ แล้วนี่จะไปรถเมล์จริงๆเหรอลูก แม่ว่าเอารถที่บ้านเราไปส่งก็ได้นี่นา ไปมหาวิทยาลัยวันแรกการเดินทางน่าจะยังไม่สะดวก มารดาถามด้วยความเป็นห่วง แต่รวิชากลับส่ายหน้า วันแรกอย่างนี้แหละค่ะดีแล้ว น้องอายจะได้กะเวลาในการออกจากบ้านได้ถูก อาทิตย์ที่แล้วก่อนอภิมจะไปเยอรมัน อภิมก็ขับรถพาน้องอายจี้ตามหลังรถเมล์ที่จะไปลงสถานีรถไฟฟ้าค่ะ น้องอายก็เลยลองกะเวลาดูว่า ถ้าออกจากบ้านเวลาประมาณนี้ น่าจะไปถึงมหาวิทยาลัยทันคาบแรกพอดี รวิชาอธิบายให้มารดาฟัง เพราะไม่อยากให้ท่านเป็นห่วง ครั้นพอพูดถึงคู่มั่นหนุ่ม หญิงสาวก็อดคิดถึงเจ้าของนาฬิกาเรือนหรูที่เธอใส่ติดข้อมืออยู่ตอนนี้ไม่ได้ เขาไปดูงานที่เยอรมันได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว ยังไม่มีกำหนดกลับ เพราะงานยังไม่เรียบร้อยดี ทุกวันนี้จึงได้แต่โทรคุยข้ามประเทศเท่านั้น เมื่อพิมพลรู้ว่ารวิชาสอบติดคณะที่ตั้งใจเอาไว้ได้ ชายหนุ่มจึงซื้อนาฬิกาข้อมือแบรนด์หรูให้เธอเป็นของขวัญ ตอนแรกหญิงสาวไม่กล้ารับไว้ เพราะพอรู้ราคาของมันอยู่บ้าง ว่ายี่ห้อนี้ไม่ต่ำกว่าสามแสน ทว่าพอมานึกดูแล้ว หากไม่ได้มองที่ราคา แต่มองที่เจตนาที่เขาอยากมอบให้ด้วยใจจริง เธอจึงตัดสินใจรับนาฬิกาเรือนนี้ไว้แต่โดยดี รวิชาวิ่งเข้าไปในครัวเพื่อหามื้อเช้ารับประทานง่ายๆ เห็นแม่นมชรากำลังตักข้าวต้มทรงเครื่องให้อยู่พอดี หญิงสาวจึงเดินไปหอมแก้มทั้งซ้ายขวาเป็นการขอบคุณ อร่อยจังเลยค่ะนมจ๋า รวิชาประจบแม่นมที่กำลังยืนเตรียมของสดอยู่ไม่ไกลกันนัก นมพิมพ์เงยหน้าขึ้นมองแล้วก็ต้องยกมือขึ้นทาบอก เอ็ดคุณหนูพร้อมกับตีแขนไปหนึ่งที ทำไมกินเร็วอย่างนั้นล่ะคะคุณหนู นมเพิ่งตักข้าวให้เมื่อกี้เอง กินหมดแล้วเหรือเนี่ย ได้เคี้ยวบ้างหรือเปล่าระวังจะติดคอนะคะ รวิชาทำเสียงอู้อี้ในลำคอเพราะกำลังดื่มน้ำอยู่ หมดแก้วแล้วก็ลุกพรวดขึ้น น้องอายรีบค่ะกลัวสาย ไปก่อนนะคะนม หญิงสาวกึ่งวิ่งกึ่งเดินมาที่ห้องรับแขกอีกครั้งเพื่อหยิบกระเป๋าสะพาย จากนั้นก็วิ่งเข้าไปหอมแก้มบิดามารดาคนละที ก่อนออกจากบ้านอย่างกระตือรือร้น ระหว่างที่เดินมาหน้าหมู่บ้าน เพื่อไปป้ายรถประจำทางที่อยู่ถัดไปจากปากทางเข้า รวิชาโทรศัพท์หาอารดาเพื่อนัดแนะสถานที่กันอีกครั้ง เมื่อไปถึงมหาวิทยาลัย จากนั้นก็โทรหาสกลทีเพื่อ confirm นัดกันให้แน่นอน โชคดีที่อารดากับสกลทีสอบติดคณะเดียวกันทั้งหมด เสียดายก็แต่พรรณรายที่คะแนนไม่ถึงพอจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยไหนได้ บ้านจึงต้องส่งไปเรียนปริญญาตรีที่เมืองนอกแทน ซึ่งดูเหมือนเจ้าตัวจะดีด้าเป็นพิเศษที่จะได้ไปเรียนไกลหูไกลตาพ่อกับแม่ รถประจำทางปรับอากาศเข้าจอดเทียบหน้าป้าย รวิชาก้าวขึ้นไปอย่างกระฉับกระเฉง สายตาสอดส่ายหาที่นั่งว่าง เห็นเบาะที่นั่งคู่หนึ่งว่างอยู่ จึงเดินเข้าไปนั่งชิดริมกระจก เมื่อนั่งลงเรียบร้อยแล้วหญิงสาวก็รอให้กระเป๋ารถเมล์มาเก็บค่าโดยสาร จากนั้นจึงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายรูปตนเอง แล้วส่งรูปผ่านแชทให้คนอยู่ไกลที่อยู่เยอรมันได้เห็น ข้อความจากพีมพล คิดถึงจัง รวิชาเลิกคิ้วขึ้น เมื่อเห็นข้อความที่ตอบกลับมาทันที ราวกับเขากำลังรออยู่ หากเทียบเวลากันแล้ว ตอนนี้เมืองไทยเจ็ดโมงเช้า ที่เยอรมันก็น่าจะประมาณตีสอง ซึ่งเขาน่าจะหลับไปแล้ว เธอจึงพิมพ์ข้อความถามไปว่า อาพิมพ์ยังไม่นอนอีกเหรอคะ ยังครับ รอส่งน้องอายไปมหาลัยก่อน รวิชาอมยิ้มกับหน้าจอ กำลังจะพิมพ์ข้อความส่งไปอีก เขาก็ส่งกลับมาหาเธอก่อน ได้ใส่นาฬิกาที่อาซื้อให้หรือเปล่า ใส่ค่ะ นี่ไง จากนั้นเธอก็ยกข้อมือขึ้นมาแนบหน้า แล้วถ่ายรูปส่งไปให้เขาอีกครั้ง พิมพลคลี่ยิ้มเมื่อดูรูปที่รวิชาส่งมา ตอนนี้ในโทรศัพท์ของเขามีแต่รูปของเธออยู่เต็มไปหมด เพราะแม่สาวน้อยคนดีชอบถ่ายแล้วส่งมาให้ บางครั้งถ้าอยู่ด้วยกันเขาก็ถ่ายเธอเองบ้าง ถ่ายคู่กันบ้าง เวลาว่างหรือคิดถึงเธอก็ชอบเอารูปเหล่านั้นมานั่งดู ครั้งนี้ก็เช่นกัน เขามาเคลียร์งานที่เยอรมันหนึ่งอาทิตย์แล้ว แต่ยังไม่สามารถกำหนดวันกลับเมืองไทยที่แน่นอนได้ พอมาอยู่ไกลกันอย่างนี้ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะคิดถึงสาวน้อยคนนี้เหลือเกิน อาพิมพ์ถ่ายรูปตัวเองส่งมาให้น้องอายบ้างสิคะ อยากเห็นจริงเหรอ อานอนโป๊อยู่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ ไว้ น่าเกลียดที่สุด งั้นก็ไม่ต้องค่ะ พีมพลหัวเราะอยู่คนเดียวบนเตียงใหญ่ ใครจะเชื่อว่าเขาจะมานอนแชทอะไรเป็นเด็กๆแบบนี้ แต่จะทำอย่างไรได้ เพราะเขาดันไปหลงรักเด็กนี่นา ถ้าไม่ทำตัวกระชากวัยให้ทันเด็กวัยรุ่นอย่างรวิชา ตำแหน่งของเขาก็คงเป็นได้แค่คุณอา ไม่ได้ขยับฐานะไปเป็นคนรักสักที ทั้งคู่สนทนากันได้สักพัก รวิชาก็ขอตัวเพราะอยากให้เขาพักผ่อน อีกทั้งใกล้ถึงสถานีรถไฟฟ้าแล้ว จึงต้องเตรียมตัวลงจากรถประจำทาง เพราะเกรงว่าโชเฟอร์จะขับเลยป้าย หากไม่ลุกขึ้นไปกดกริ่งไว้ล่วงหน้า คนใช้บริการรถไฟฟ้าในช่วงเวลา แปดโมงนั้นค่อนข้างหนาแน่น จนถึงขั้นเบียดเสียดก็ว่าได้ ทุกครั้งที่จอดแต่ละสถานี คนที่ยืนอยู่นอกขบวนก็พยายามอย่างยิ่งที่จะพาตัวเองเข้ามาอยู่ด้านในทั้งที่ที่ยืนยังแทบจะไม่มี รวิชาได้แต่ยืนกอดกระเป๋านิ่ง ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ ในใจได้แต่ภาวนาให้ถึงที่หมายไวๆ เพราะเริ่มรู้สึกเวียนหัวกับบรรดาสารพัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ทั้งหลาย จากเพื่อนร่วมทางที่อยู่ในโบกี้เดียวกัน กว่าจะถึงที่หมาย รวิชารู้สึกคิดถึงยาดมขึ้นมาจับใจ หญิงสาวเดินสโลสเลลงบันไดรถไฟฟ้าราวกับคนไม่มีแรง เธอเดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งหน้ามหาวิทยาลัย เมื่อเดินเข้ามาก็คอยมองหาอาคารที่นัดกับเพื่อนเอาไว้ก่อนหน้า อาย เสียงเรียกที่คุ้นเคยจากทางด้านหลัง ทำให้หญิงสาวต้องชะงักเท้าพร้อมกับหันไปมอง เห็นอารดากระหืดกระหอบวิ่งมาหา จึงยืนยิ้มรอเพื่อนอยู่ที่เดิม ฉันตะโกนเรียกแกตั้งแต่หน้าประตูไม่ได้ยินเลยเหรออาย อารดาพูดไปหอบไป รวิชาทำหน้าเหลอหลาแล้วส่ายหน้าเป็นการปฏิเสธ ไม่ได้ยินเลยจริงๆนะ สงสัยเพราะฉันมัวแต่มองหาอาคารนั่นละมั้ง เห็นแกบอกว่านัดเพื่อนไว้ด้วยเหรอ เขามาหรือยังล่ะ สองสาวเริ่มออกเดินอีกครั้ง น่าจะยังนะ เพราะถ้ามาถึงคงโทรมาแล้วล่ะ รวิชาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูข้อความ เผื่อสกลทีจะส่งมาหา แต่เมื่อไม่เห็นมีข้อความอะไร จึงเก็บไว้ในกระเป๋าตามเดิม ทั้งคู่มาหยุดยืนอยู่หน้าอาคารหลังใหญ่ ทางด้านนอกด้านใน เริ่มมีนักศึกษาใหม่ ทยอยมารายงานตัวกันอย่างหนาตา มีรุ่นพี่กระจายกันอยู่ตามจุดต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำแก่รุ่นน้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่ รวิชากวาดตามองไปรอบๆอย่างพึงพอใจ ก่อนจะไปหยุดอยู่ที่ใบหน้าของใครบางคนที่กำลังจ้องเขม็งมาทางเธอเช่นกัน กลวิทย์ หญิงสาวเบือนหน้าหนีและหันไปมองอีกทางราวกับคนไม่เคยรู้จัก อารดาก็สังเกตเห็นกลวิทย์เช่นกัน และเริ่มรู้สึกถึงเค้าลางความยุ่งยากต่างๆ ที่กำลังจะตามมาในไม่ช้า พันรายเล่าให้ฟังว่ากลวิทย์แค้นใจไม่น้อยที่โดนสั่งสอนจนสะบักสะบอมเมื่อหลายเดือนก่อน และพูดว่าจะหาทางเอาคืนให้ได้ จนเธอนึกห่วงสวัสดิภาพของรวิชาขึ้นทันที อาย พี่วิทย์จ้องแกเขม็งเลย น่ากลัวชะมัด อารดามีสีหน้าหวาดหวั่น ระหว่างที่เดินเคียงคู่ไปกับรวิชาเข้าไปในอาคาร ช่างเขาสิ ถ้ายังอยากหาเรื่องใส่ตัวอีกก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ รวิชายักไหล่อย่างไม่ยี่หระ กลวิทย์หาเหาใส่หัวตัวเองโดยแท้ที่คิดไปแหย่คนอย่างเจ้าพ่อซุส ถึงแม้เขาจะไม่ใช่มาเฟียที่มีอิทธิพลล้นฟ้าเหมือนในซีรีส์ที่เธอชอบดู แต่เขาก็มีลูกน้องอยู่ในความดูแลเป็นจำนวนมาก หนำซ้ำยังมีเส้นสายในงานสายงานต่างๆ แบบที่เธอไม่เคยรู้และคาดไม่ถึง เพราะเขาแทบไม่พูดอะไรเกี่ยวกับงานที่เขาทำอยู่ ทุกครั้งที่เขาหนีบเธอไปทำงานด้วย เขาก็ได้แต่ใช้ให้เธอช่วยนำเอกสารไปให้เลขาที่อยู่หน้าห้องเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นคือชงกาแฟ เตรียมของว่าง และนั่งรับประทานอาหารเป็นเพื่อนเขา แต่ยีพิงค์บอกว่าพี่วิทย์แค้นอภีมากเลยนะ ฉันว่าเขาต้องมาเอาคืนกับแกแน่เลยอาย แกต้องระวังตัวนะรู้หรือเปล่า อารดาอดเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้ แม้จะไม่รู้จักนิสัยใจคอของกลวิทย์นัก เพราะไม่เคยสนทนากัน แต่ความรู้สึกและสัญชาตญาณก็ร้องเตือนว่าผู้ชายคนนี้ไม่น่าคบ โธ่ยายอุ้ย คนเยอะแยะเขาคงไม่กล้ามาทำอะไรฉันหรอก รวิชาพูดให้เพื่อนสบายใจ เท่าที่พอรู้จักกลวิทย์มาตลอดหลายปี เธอรู้ดีว่าผู้ชายอย่างเขานั้นเป็นประเภทที่เรียกได้ว่าดีแต่ปาก หากเจอของแข็งเข้าไปจริงก็ขี้ขลาดหัวหด เขาไม่ทำแกตอนนี้หรอก แต่ถ้าเขาสบช่องเมื่อไหร่แกคิดว่าเขาจะปล่อยให้แกลอยนวลหรือยายอาย อย่าชะล่าใจไปหน่อยเลย หาสเปรย์พริกไทยหรือเครื่องช็อตไฟฟ้ามาไว้ติดตัวบ้างก็ดีนะ อารดาแนะนำเพื่อนด้วยความหวังดี ไม่อยากให้ประเมินกลวิทย์ต่ำเกินไป เพราะถ้าหากมีความแค้นฝังใจ ก็อาจจะเป็นแรงผลักดันให้ทำอะไรอย่างที่คนอื่นคาดไม่ถึงก็เป็นได้ รวิชาไม่ทันได้พูดต่อ เสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นเสียก่อน เป็นสกลทีที่โทรเข้ามา หญิงสาวจึงบอกตำแหน่งของตนให้อีกฝ่ายรู้ หลังจากวางสายจึงชวนอารดาเดินย้อนไปทางประตูทางเข้าอาคารอีกครั้งหนึ่ง ยืนรอไม่นานนัก ร่างสูงโปร่งอ่อนแอนของสกลทีก็เดินนวยนาดเข้ามา รวิชาแนะนำให้เพื่อนทั้งสองคนรู้จักกัน ก่อนจะพากันเข้าไปด้านในอาคารอย่างรีบเร่ง เมื่อเห็นว่าคนเริ่มมากันเยอะ เพราะไม่อยากรอคิวนาน ทั้งสามคนใช้เวลาตลอดช่วงเช้าที่มหาวิทยาลัย เสร็จเรียบร้อยจึงพากันเดินไปขึ้นรถไฟฟ้า แล้วลงที่สยามเพื่อหามื้อเที่ยงรับประทานในห้างสรรพสินค้าใจกลางกรุง คิดถึงยายพิงค์เนาะ ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ อารดาเปรยขึ้นเมื่อเข้ามานั่งในร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งเป็นร้านประจำของพรรณราย ทุกครั้งหลังเลิกเรียนพิเศษ เจ้าตัวมักจะนัดเจอกันที่ร้านนี้เสมอ จนบางครั้งเธอกับรวิชาต้องประท้วงขอเปลี่ยนร้านบ้าง โอ้ยมันจะเป็นยังไงล่ะ ป่านนี้มันก็ลันลาอยู่กับหนุ่มออสซี่แล้วละมั้ง ถึงมันจะชอบกินซูชิมากแค่ไหน แต่ถ้าไปอยู่ที่นั่น สงสัยวันๆคงได้กินแต่ฮอทดอก พูดจบชายหนุ่มแต่ใจสาวก็เอามือป้องปากหัวเราะคิกคักอย่างมีจริตจนคนฟังขำตามเพราะรู้ความหมายหรือนัยยะที่อีกฝ่ายต้องการสื่อได้เป็นอย่างดี ว่าแต่วันนี้คู่มั่นรูปหล่อของหล่อนไม่มาตามเฝ้าอีกหรือยะปกติเห็นไปไหนมาไหนกันแต่ละทีตัวติดกันไปตังเม สกลทีอดค่อนแคะแบบทีเล่นทีจริงไม่ได้ตั้งแต่รู้จักกับรวิชาที่คลับซุดวันนั้นก็ได้มีการนัดเจอกันอีกบ้างเป็นครั้งคราวและทุกครั้งเขาจะเห็นพีมพลมาคอยรับคอยส่งคู่มั่นสาวของตัวเองไม่เคยขาด แถมบางครั้งยังเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวเลี้ยงหนังอีกด้วยแน่นอนว่าของฟรีมีราคาแบบนี้เขาละชอบนัก ไปธุระที่เยอรมันไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ รวิชาตอบพลางหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดถ่ายภาพอาหารและถ่ายเพื่อนทั้งสองคนโดยสกลทีก้มลงไปใกล้กับอาหารแล้วแยกเขี้ยวทำท่าจะกัดส่วนอารดานั้นแค่ยิ้มหวานใส่กล้อง จากนั้นรวิชาก็อัพรูปขึ้นอินสตาแกรมซึ่งเป็นสิ่งที่เธอมักทำอยู่เสมออินสตาแกรมของเธอมีเพื่อนฝูงและรุ่นน้องรุ่นพี่ติดตามอยู่มากมายและหนึ่งในนั้นก็มีคู่มั่นหนุ่มที่ยอมดาวน์โหลดโปรแกรมลงมาเล่นดูบ้างโดยหญิงสาวให้เขาติดตามเธอได้เพียงคนเดียว นี่ยายอายฉันถามอะไรกันหน่อยสิ เพื่อนชายใจสาวเอามือป้องปากกระซิบกระซาบราวกับเกรงว่าโต๊ะข้างๆจะได้ยินไปด้วยรวิชาเลิกคิ้วขึ้นเป็นเชิงบอกว่าตนเองกำลังรอฟังอยู่สกลทีจึงมองซ้ายมองขวาอีกครั้งก่อนเอ่ย มีอะไรกันหรือยัง สกลทีเอ่ยถามเสียงแผ่วแต่คนฟังอย่างหญิงสาวทั้งสองคนกลับเบิกตากว้างโดยเฉพาะอารดานั้นจ้องเขม็งไปทางคนที่ถูกถามเพื่อรอฟังคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ แกหมายความว่าไงยายติตี้ แม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าที่เพื่อนถามนั้นหมายถึงอะไรแต่รวิชาก็แกล้งทำทีเป็นไม่เข้าใจในคำถามนั้น โอ๊ยหล่อนอย่ามาทำหน้า innocent ใส่ฉันนะยะฉันรู้ว่าหล่อนเข้าใจคำถามของฉันดีตอบมาฉันกับยายอุ้ยรอฟัง รวิชาระบายลมหายใจออกมายาวๆทำทีเป็นว่าเรื่องที่เพื่อนกำลังถามนั้นช่างไร้สาระเหลือเกินทั้งที่ตนก็หน้าแดงก่ำจะมีได้ยังไงกันเล่าแกจะบ้าหรอฉันเพิ่งถอดชุดนักเรียนมาใส่ชุดนักศึกษาเองนะรวิชารู้สึกว่าแก้มร้อนเผาเพราะแค่ถูกคู่มั่นหนุ่มหอมแก้มเธอยังทำอะไรไม่ถูกไม่กล้านึกภาพต่อเลยว่าถ้าหากได้ใกล้ชิดยิ่งกว่านั้นหัวใจของเธอจะเต้นกระหน่ำรัวได้ขนาดไหน หูยหล่อนนี่ก็นะทียายพิงค์มันยังเสียเอกราชมาตั้งแต่ม ห้าเลยสมัยนี้เรื่องแบบนี้มันธรรมดาก็จะตายไปฉันก็นึกว่าแกกับเจ้าพ่อซุดนั่นเปิบกันไปถึงไหนตอนไหนแล้วซะอีก หนุ่มหัวใจสาวยกแก้วน้ำขึ้นมาดูดก่อนจะเห็นสีหน้าเวอร์ๆของเพื่อนสาวทั้งสองคน เจ้าตัวจึงวางแก้วลงแล้วยกมือขึ้นทาบอก นี่อย่าบอกนะว่าหล่อนและหล่อนยัง virgin กันอยู่น่ะ สกลทีชี้นิ้วกรีดกรายไปยังเพื่อนสาวทั้งสองคน ตายนี่ดิฉันอยู่ในกลุ่มสาวซิงหรือเนี่ยโอ้ยน้ำตาจะไหล หนุ่มใจสาวทำท่ากรีดน้ำตาแสดงสีหน้าปลื้มปริ่มจนรวิชาทนไม่ไหวต้องเอาตะเกียบเคาะหน้าผากอีกฝ่ายไม่แรงนักก่อนจะเอ่ยว่า เวอร์ไปแล้วยีตีตี้ฉันยังซิงก็ไม่เห็นน่าแปลกใจตรงไหนเลย หล่อนนะมีคู่มั่นแล้วฉันว่าไม่เกินปีนี้หรอกหล่อนได้เสร็จคุณพีมแน่ฉัน confirm นอกเสียจากเขาไม่ได้คิดอะไรกับหล่อนแบบนั้นถึงได้ทำไม่ลงส่วนหล่อนน่ะแฟนยังไม่มีก็ปิดประตูบ้านไว้ให้ดีนะยะอย่าให้ใครมาเป็นหัวหมูทะลวงฟันได้ ประโยคสุดท้ายสกลทีหันไปพูดกับอารดาพลางหยิบตะเกียบขึ้นมาจับแยกเมื่อพนักงานเอาอาหารมาเสิร์ฟ แกหมายความว่ายังไงยีตีตี้ที่ว่าถ้าไม่ได้คิดอะไรเขาก็ทำไม่ลงน่ะ รวิชาถามด้วยความสงสัยในเมื่อเธอยังไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องการคบหากับผู้ชายคนไหนมาก่อนจึงไม่รู้ว่าหญิงชายที่เป็นแฟนกันหรือคนที่เป็นคู่มั่นกันควรจะปฏิบัติต่อกันแบบไหนบ้าง ก็หมายถึงว่าถ้าหากคุณพีมเขาไม่ลงมือคลุกวงในกับแกเลยก็แปลว่าเขาไม่ได้พิศวาสแกในแง่ชู้สาวแบบนั้นนะสิเขาก็อาจจะเอ็นดูแกในฐานะน้องนุ่งหรือลูกหลานอะไรแบบนั้นน่ะถึงได้ทำไม่ลงเข้าใจไหมยะคุณหนูอาย สกลทีพูดแค่นั้นก็ก้มหน้าก้มตาจัดการกับอาหารของตน ในขณะที่รวิชานั่งนิ่งอย่างครุ่นคิด ภาพของพีมพลคลอเคลียกับผู้หญิงคนนั้นผุดวาบขึ้นในหัวของรวิชาอีกครั้ง หญิงสาวอดหวั่นไหวไปกับคำพูดของเพื่อนไม่ได้เพราะกับเธอนั้นอย่างมากเขาแค่หอมแก้มโอบไหล่ไม่เคยทำอะไรมากกว่านั้นจะว่าไปแล้วการกระทำของเขาไม่ต่างกับบิดาของเธอเลย หรือเขาแค่เอ็นดูเธอในฐานะของน้องคนหนึ่งอย่างที่สกลทีว่าไว้จริงๆ อ้าวหล่อนจะเหม่ออะไรยะเดี๋ยวฉันก็เก็บเรียบหมดแล้วอย่ามากระซิกกระซิกไล่หลังฉันนะยะหล่อนฉันไม่สำรอกออกมาหรอกนะจะบอกให้ คนพูดเคี้ยวตุ้ยตุ้ยพลางใช้ตะเกียบชี้หน้าเพื่อน ติตี้อาพีมเขาเขาไม่เคยทำอะไรแบบนั้นกับฉันเลยน่ะเต็มที่เขาก็แค่จุ๊บหน้าผากหรือหอมแก้มฉันแค่นั้นเองรวิชาพูดเสียงอ่อยๆออกจะขัดเขินไม่น้อยที่ต้องมาเล่าเรื่องแบบนี้ให้เพื่อนฟัง ถามจริง ไม่มีคลุกมีเคล้าไม่มีการเข้าถึงอะไรอะไรบ้างเลยหรอ ชายใจหญิงทำตาโตตอนกระซิบกระซาบถามเพื่อนราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินเพราะเท่าที่เขารับรู้มาพีมพลจัดว่าเป็นคาสโนวาตัวพ่อเลยทีเดียวชื่อเสียงเรื่องผู้หญิงของเจ้าพ่อซุสนั้นกระฉ่อนในเหล่าผีเสื้อราตรีไม่น้อย ถ้างั้นเขาจะมามั่นกับแกทำไมล่ะยายอายมั่นเพราะธุรกิจหรือครอบครัวอยากให้มั่นเพราะบ้านใกล้กันหรือเพราะเรื่องอื่นแต่เท่าที่ฉันดูเขาก็รักกันดีนี่นาเช้าถึงเย็นถึงตามติดเป็นเงากันขนาดนั้น เอมันก็น่าคิดนะ สกลทีมีสีหน้าครุ่นคิดนึกถึงสายตาหวานเชื่อมของพีมพลตอนมองเพื่อนสาวก็นึกว่าคู่นี้คงเกี่ยวก้อยกันไปถึงไหนต่อไหนแล้วซะอีกรวิชาเหลือบมองหน้าเพื่อนแต่ไม่ได้พูดอะไรออกไปเพราะมีเพียงเธอกับครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเท่านั้นที่รู้สาเหตุของการมั่นครั้งนี้ดี แต่รวิชาก็อดคิดมากไม่ได้เธอไม่มีเสน่ห์ขนาดนั้นเลยหรือ เขาถึงไม่คิดอยากทำอะไรอะไรกับเธออย่างที่ทำกับผู้หญิงคนนั้นบ้างและเขาคิดอย่างไรกับเธอกันแน่ เอ๊ะ แล้วทำไมเธอถึงอยากให้เขามาทำอะไรด้วยเล่า บ้าจริง คิดแล้วก็อายตัวเอง นี่เธอมีความคิดเรื่องแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ หญิงสาวมองค้อนตัวต้นคิดอย่างสกลทีที่มาทำให้ตนไขว้เขว เพราะการที่พิมพลไม่ล่วงเกินเธอก็เป็นเรื่องดีแล้วไม่ใช่หรอ แกอยากพิสูจน์ไหมล่ะยายอาย สกลทีทำหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องกับแผนที่เพิ่งคิดมาสดๆร้อนๆ ทำเอารวิชากับอารดาหูผึ่งทันที พิสูจน์อะไรหรอ รวิชาถามด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ท่าทางสนอกสนใจเต็มที่ ทั้งที่เมื่อครู่ยังพยายามสลัดความคิดแบบนั้นทิ้งไปแล้วแท้ๆ ก็พิสูจน์ว่าคุณพีมคิดกับแกแบบไหนไง สกลทีทำสายตาวิบวับก่อนเอ่ยต่อ รับรองเลยว่าวิธีของฉันเนี่ยนะ จะได้รู้ทันทีเลยว่าเขาเอ็นดูแกแบบน้องแบบนุ่ง หรือว่าเขาอยากให้แกดูเอ็นแบบผู้หญิงทั่วไป พูดจบเขาก็ชะไม้ชายตาใส่คนที่กำลังนั่งหน้าแดงก่ำอยู่ฝั่งตรงข้าม รวิชาเม้มปากแน่นก่อนจะค่อยๆเอ่ยปากถาม แล้วมันต้องทำยังไงบ้างอะ เฮ้ย หล่อนได้โชคดีนะยะที่ได้รู้จักที่ปรึกษาที่ดีที่สุดอย่างฉัน เอียงหูยื่นมาเลยจากสาวน้อยทั้งหลาย เพียงแค่นั้น สาวน้อยทั้งสองคนที่ไม่ประสานในเรื่องรักเรื่องใคร่ ก็ยินยอมพร้อมใจกันยืดตัวเข้าไปกระจุกกันอยู่กลางโต๊ะทันที พีมพลต่อสายโทรศัพท์ข้ามประเทศหาลูกน้องคนสนิทที่เขามอบหมายหน้าที่สำคัญบางอย่างให้ รอสายไม่นานนัก ปลายสายก็ตอบรับอย่างรวดเร็ว วันนี้น้องอายเป็นยังไงบ้าง ทันทีที่เป็นต่อกดรับสาย พีมพลก็ยิงคำถามใส่ทันที เพราะหน้าที่ที่เขามอบหมายให้เป็นต่อ คือคอยติดตามดูแลรวิชาอยู่ห่างๆ โดยไม่ให้หญิงสาวรู้ตัว อยู่กับเพื่อนกลุ่มเดิมครับ คือน้องผู้หญิงที่ชื่ออุ้ยกับผู้ชายที่ดูตุ้งติ้งหน่อย ชื่อ เอ่อ ตีตี้ เป็นต่อพยายามนึกชื่อเรียกของสกลทีที่เจ้าตัวบังคับให้เพื่อนใช้เรียกขาน แค่สองคนเองเหรอ แล้วอีกคนนึงล่ะที่ดูแก่แดดหน่อยนะ ชายหนุ่มหมายถึงพรรณราย บอกตามตรงว่าเขาไม่ค่อยอยากให้รวิชาคบหากับเพื่อนผู้หญิงคนนี้สักเท่าไหร่นัก เพราะดูแก่นเซียวเปรี้ยวซ่า และแก่แดดเกินวัยไปหน่อย แต่เขาไม่อยากไปกะเกณฑ์ชีวิต หรือบงการยุ่งเกี่ยวกับการเลือกคบเพื่อนของรวิชา จึงไม่เข้าไปวุ่นวายกับตรงนี้ เหมือนว่าจะไม่ได้เรียนที่นี่นะครับ เพราะวันนี้ไม่เห็นน้องเขา แต่วันนี้ผมเจอกลวิทย์ นายคนนั้นเรียนที่เดียวกันกับคุณหนูอาย และดูเหมือนจะเรียนคณะเดียวกันด้วย เป็นต่อรายงานตามที่ตนได้เห็นมาวันนี้ ทำเอาคนฟังเด้งตัวขึ้นนั่งหลังตรงทันที เมื่อได้ยินชื่อตัวแสบที่ครั้งหนึ่งเขาเคยส่งคนไปสั่งสอนเล็กๆน้อยๆ อะไรวะ ไอ้บ้านั่นมาเรียนที่เดียวกันกับน้องอายเหรอ บ้าชิบหายเลย พีมพลสบถอย่างหัวเสีย สมองเริ่มประมวลผลถึงปัญหาที่จะตามมาในอนาคตได้เป็นฉากๆ เขารู้ดีว่าคนอย่างกลวิทย์นั้น ถึงแม้จะขี้ขลาด แต่ก็เป็นประเภทกัดไม่ปล่อยด้วย เชื่อได้เลยว่าหมอนั่นต้องหาทางเอาคืนเขา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน และยิ่งรวิชาอยู่ใกล้มันขนาดนี้ ดีไม่ดีอาจจะพุ่งเป้าไปที่หญิงสาวก็เป็นได้ ซึ่งเขาจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด เป็นต่อ นายช่วยสืบประวัติน้องอุ้ยทีนะ ถ้าคิดว่าเด็กคนนี้ใช้ได้ นายพยายามหาเบอร์ติดต่อของเด็กคนนี้มาให้ฉันหน่อย ถ้าฉันได้กลับวันที่แน่นอนเมื่อไหร่ ฉันจะให้นายไปพูดทาบทามน้องเขาไว้ก่อน ทาบทามเรื่องอะไรครับ เป็นต่อขมวดคิ้วด้วยความสงสัย จู่ๆเจ้านายจะให้เขาทาบทามติดต่อเพื่อนสนิทของคู่มั่น มันจะไม่เกินไปหน่อยหรือ ทำไมเจ้านายไม่ไปหากินไกลตัวกว่านี้สักหน่อย หากคู่มั่นจับได้ขึ้นมา คงได้เป็นเรื่องใหญ่แน่ ไม่ใช่อย่างที่นายกำลังคิดกันแล้วกันไอ้บ้า ฉันจะจ้างเด็กคนนั้นคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของไอ้กลวิทย์ แล้วก็ให้คอยโทรรายงานฉันเกี่ยวกับเรื่องของน้องอายระหว่างที่อยู่ในมหาลัยต่างหากเล่า น้องอายยังเด็กเพิ่งเข้าสังคมเด็กมหาลัย ฉันไม่รู้ว่าเขาจะไปเจอเพื่อนประเภทไหนบ้าง ฉันจะให้เด็กคนนั้นเป็นหูเป็นตาให้ฉัน อ๋อครับนายครับนาย แต่ผมว่าคุณหนูอายต้องไม่พอใจแน่เลยครับ ถ้ารู้ว่าเจ้านายตามติดชีวิตส่วนตัวขนาดเนี้ย ด้วยความที่ทำงานด้วยกันมานาน เป็นต่อจึงกล้าที่จะออกความเห็นของตน ฉันรู้ แต่เรื่องบางเรื่องฉันก็ไม่อยากเสี่ยงให้มันเกิดขึ้น ฉันไม่ชอบวัวหายล้อมคอกนายก็รู้ คิดนึกไปถึงสภาพของรวิชาในวันที่เขาเจอครั้งแรก ตอนที่เธอสลบสลายไม่ได้สติเพราะถูกวางยา แล้วถูกหิ้วปีกด้วยผู้ชายสองคน เพื่อหวังพาไปทำมิดีมิร้าย ถ้าวันนั้นเขาไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ไม่อยากนึกต่อเลยว่าหลังจากคืนนั้นแล้ว รวิชาจะมีสภาพอย่างไร แค่คิดก็รู้สึกหน่วงที่ใจ โชคดีเหลือเกินที่คืนนั้นเป็นเขา เพราะถ้าเป็นผู้ชายคนอื่น เขาก็ไม่อยากนึกอีกว่าเธอจะเจอกับอะไรบ้าง เพราะขนาดตัวเขาเองยังยอมรับเลยว่าคืนนั้นหวังจะฟาดเธอขึ้นมาจริงๆ ถ้าไม่ติดว่าเขาเมาจนไม่สามารถทำอะไรต่อมิอะไรได้แล้วแล้วก็มีหวังได้ติดคุกยาวในข้อหาพรากผู้เยาว์เป็นแน่ ได้ครับนาย เป็นต่อรับคำแล้วกดวางสายไป พีมพลจึงนั่งมองภาพหน้าจอโทรศัพท์ที่เป็นภาพของตนเองกับรวิชาตอนถ่ายคู่กัน มุมปากอยากยกยิ้มให้คนในภาพ คิดถึงสาวน้อยตาใสคนนี้เหลือเกิน ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะหลงเสน่ห์เด็กสาวคนหนึ่งได้มากขนาดนี้ ทั้งที่ตัวเองก็ผ่านผู้หญิงมาแล้วมากมายหลายแบบ แต่กลับมาตกม้าตายกับสาวน้อยข้างบ้านเข้าเสียได้ ป่านนี้จะทำอะไรอยู่นะแม่สาวน้อย ชายหนุ่มรำพึงเบาๆ ก่อนจะวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ แล้วจัดการงานตรงหน้าต่อ เขาพยายามเร่งสะสางปัญหาตรงนี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว จะได้กลับเมืองไทยสักที สาบานเลยว่ากลับไปครั้งนี้แม่สาวน้อยของเขาได้แก้มช้ำแน่นอน